ไปหาอะไรกินกันค่ะทุกคน นี่คือบรรยากาศในร้านค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาอะไรดื่มกันค่ะ เอาจริงนะทุกคนมากี่ครั้งก็ยังกดผิดๆถูกๆอยู่
อาชู
ถ้าเด็กๆไม่อยู่ด้วยนี่ก็คงได้กดน้ำร้อนกินละ
อ่ะอีราไน
นี่จะกดน้ำร้อนทำไม
อันนี้มันน่าอะไร สุกี้เนาะ
เครื่องดื่มเยอะมากไม่รู้จะกินอะไร
おすすめおすすめ
นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปหาน้ำผักดื่มกันดีกว่าค่ะทุกคน
แม่ไม่เอาแม่ไปเอาน้ำยาไส้ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ยาไส้ ยาไส้จุสึ
อิงอิงอันนี้ชานมแล้วเอาแล้ว
ปลากินแล้ว แม่จะเอายาไส้จุสึ
อาหารมาแล้ว
ปลาเป็นของน้องอิง กดนี่เหรอ มันยังไง
ส่วนมากมาร้านนี้ที่ไรเราจะชอบกินไข่คนนะคะทุกคน ไข่คนร้านนี้อร่อยมาก ขนมปังเจ๊อิงชอบมากเลยค่ะทุกคน เหมือนเพิ่งย่างเสร็จใหม่ๆเลย ขนมปังปิ้งของเรานะคะ ต้องทานเนยเยอะๆ เนยเน้นๆนะคะทุกคน นี่ค่ะ ไม่ต้องถามเหตุผลว่าทำไมเราอ้วนขึ้นทุกวัน อ้วนขึ้นทุกวัน แค่อาหารเช้าเรานี่ก็หืมเนยเป็นก้อนแล้วค่ะทุกคน
นั่นนั่นですか
แต่ก่อนนี้ชอบทาสองก้อนนะ เดี๋ยวนี้เริ่มลดน้ำหนักเหลือก้อนเดียว แต่เราไปเพิ่มแยมแทนดู โตวันโตคืนค่ะทุกคน อยู่นี่อาหารอุดมสมบูรณ์มากๆ ทาเนยเสร็จแล้วนะทุกคน มีเพิ่มแยมแล้วนะ จะบอกให้แยมสตรอเบอรี่หวานๆจ้า ไม่งั้นถ้าปกติถ้าเราไม่กินปังเราก็จะชอบกินแพนเค้กร้านนี้นะ ทำใหม่ๆอร่อย
パンケーキ誰もいらないの。
มากๆ เดี๋ยววันหลังเราจะมาถ่ายแพนเค้กให้ดูด้วย
มีใครเอาปังเค้กกินไหมลูก
ป้าจะได้เอาข้าว
เจ๊ข้าวค่ะ
อื้อหือ
ไม่ปอเอาข้าวนะลูก อืม อืม
ดูป๊าป๊ากินจนจะหมดแล้วเรายังไม่เริ่มเลยนะคะทุกคน
忘れた。
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะทุกคน